เอาละสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง จ๊อค Channel เช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาลงดิวิชั่นห้านะครับ ด้วยการใช้แผนที่น่าเล่นที่สุดใน สองพันยี่สิบสี่ นะครับ แผนเกราะนะครับผม มาดูกันว่าเราจะทำได้หรือไม่นะครับเรา ไปติดตามชมนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับผม เอาละครับ เจอกับ Red Bull นะครับ หวานเจี๊ยบเลยครับทีนี้นะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับหากใครอยากดูไลฟ์ก็สามารถไปดูทางช่อง TikTok ตามนี้เลยนะครับสตรีมทุกวันเวลาตีสี่เป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมกดติดตามช่อง TikTok ให้ด้วยนะครับและถ้าหากใครอยากหนึ่งหนึ่งกับผมก็สามารถไปทักเพจได้เลยนะครับแล้วเจอกันครับ
Wow.
นี่นะครับแผนเกราะของเรานะครับผมนี่ซึ่งใครหลายๆคนอาจจะชอบหลายๆคนอาจจะไม่ชอบนะครับใครที่ชอบก็ทำตามได้เลยนะครับแผนนี้ครับดีที่สุด สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาเจอกับแผนทำชิ่งนะครับ สี่ หนึ่ง สาม เอ้ย สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับนี่ มาเจอกันหน่อยกับแผนเกราะนะครับซึ่งแผนก็คล้ายๆกันนั่นแหละครับ แต่ กองกลางเรามีอ่า เอส เอส หนึ่งตัวแล้วก็ปีกซ้ายปีกขวานี่คืออยู่อยู่แบบสูงมากเลยครับไม่ต้องมาลงแบบ ช่วยเกมรับแล้วเพราะว่าเราจะได้แบบ สปีดเออไม่ต้องลงช่วย กลัวว่าเหนื่อยนะครับผม นั่นแหละครับ เอาสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม eFootball สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมวันนี้นะครับอัลฮิลาลพบกับ Red Bull Salzburg นะครับเป็นนัดกระชับมิตรนะครับ เอาละครับเป็นทางฝั่ง Red Bull นะครับเล่นลูกเคลียร์เล่นก่อนนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับ Red Bull มากับชุดเสื้ออ่าสีขาวนะครับกางเกงแดงนะครับซึ่งเป็นชุดประจำประจำทีมของเขาอยู่แล้วนะครับ ส่วนทางฝั่งไอฮิลานะครับมากับชุดเสื้อ อ่าสีสีฟ้าน้ำเงินนะครับน่าน่าจะน้ำเงินนะครับแล้วเปิดมาลูกนี้โหมีการทักทายไว้ก่อนเลยครับสำหรับ เรดบูลครับ เกมเริ่มไปกันต่อครับเจ้ากันเซโลครับ ไหลไปขวาไปที่เลโอโนเมสซี่เมสซี่ล้ออ้าวล้อได้แล้วจังหวะนี้แต่ไปที่ลุงไม่ได้เก้ถึงไหมยังได้อยู่ยังได้อยู่ตามเมสซี่เมสซี่คืนหลังไปเวล่าแต่ว่าเขากามาเควินเดอบรอยงานแล้วลูกนี้โดนทัชโชมี่นะครับทำลายจังหวะ ไม่งั้นนะครับโดนแน่นะครับลูกนี้ไปที่เอ็มบัปเป้พลิกหนีฮากิมี่ไม่ได้ครับฮากิมี่ก็ซึ่งเป็นนักเตะที่มีความเร็วอยู่แล้วนะครับผมไม่ต่างกันจากเอ็มบัปเป้ครับหลายๆมาลูกนี้ลุงไม่ได้เก็บพลิกโอ้โห พยายามจะยิงซ้ายลูกนี้โดนบล็อกไปก่อนครับ นี่จะเป็นลูกเตะมุมนะครับอ่ะได้เตะมุมนะครับ อาลีลา ในด้านของเควินเดบรอยครับ เตะเปิดมาตรงกลางมีกุลิบาลีไม่ไม่ถึงครับมงตั้งไปที่ โรเบโตคาร์ลอสครับไหลคืนมาจากเอเซโลตวัดมาที่เนย์มาร์จูเนียร์ไม่ถึงครับติดเนนันเดส สั้นๆมาคุยต้องเปิดยาวแล้วครับ เปิดยาวมาไม่ดีนะครับโดนดักด้วยทางด้านของอาลีลานะครับ เนย์มาร์จูเนียร์ไปที่เลโอเนลเมสซี่เมสซี่ โดนมาเกี่ยวเก็บ แล้วเอเนเดสครับแทงยาวมา ก็ไม่หลุดเหมือนกันครับติดจากเอเซโล กุลิบาลีครับตกมาตรงกลาง เดวิดเดบรอยปฏิเวลา แล้วไม่ถึงเดบรอยครับลูกนี้เอาเลยใจสั้นเนาะโกเบต้องเตะเคลียร์ไปก่อนนะครับ เควินเดบรอยเสียบอลอีกแล้วครับ ฮากิมี่ ทอชเชอมี่ ลิมบราวน์ฮาแลนด์นะครับแถมไปใน ขวาแล้วไม่มีตัวประกบเข้าแล้วขอขอขอสองไกลมาลูกนี้โอ้โหต้องเสพทิ้งไปก่อนนะครับโอ้โห แม่ไม่มี ไม่มีประกบ เดบรอยแล้วครับดูจังหวะนี้ครับโอ้โห เวียร่าก็มาไม่ทันเลยนะครับอันตรายนะครับปล่อยให้เดบรอยโล่งๆอย่างนี้นะครับ เดมุมของเรดบูลนะครับทางด้านของเมสซี่นะครับเปิดตรงเสาแรกมาลูกนี้โคตรเบาไว้ครับ ดีดาครับ เปิดเร็วมาที่เมสซี่ วนคืนไปที่เวลาครับหยอไปทางซ้ายเอ็มบัปเป้ลูกนี้โดนสกัดเอาเลยยังไงครับจังหวะนี้ เอเนเดสไหลมาลูกนี้แต่โอ้ติดเจ้าเอเซโลครับ เนม่า เสียบอลนี้จากให้กับชาเชลมี่ครับ ชาเชลมี่ก็เสียบอลเหมือนกันนะครับ ทางฝั่งของเควินเดบรอยครับหักคอมาที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้แล้วครับแล้วจ่ายไปที่ลูมินิเก้หลุดนะครับหลุดเดียวแล้วแต่หนึ่งที่แปะนิ่มๆนะครับโอ้โห อาลีลานขึ้นนำ ได้ในที่ที่สี่สิบครับจากลูมินิเก้ครับลูกนี้โอ้โหหลุดเดียวนี่ก็ ไม่ต้องห่วงแล้วครับ หลุดเดียวแล้วก็ปล่อยจอเลย โอ้โห ต้องชมเควินเดบรอยครับเมื่อกี้เนี่ยครับโอ้โหเห็นไอ้บัปเป้ขยับแล้วโอ้โหและจ่ายมาทะลุมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ของหลังลงไม่ทันเลยครับมงตั้งไปที่โรเบโตคาร์ลอสคือไปที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้โอ้โห จ่ายไปที่ โรเบโตคาร์ลอสโรเบโตคาร์ลอสเปิดมาเสาแรกแล้วโขกมานี่ติดบล็อกแล้วจะซ้ำอีกทีนึงไม่ได้แล้วครับลูกนี้ แล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ อ่าเป็นทางด้านของอัลฮิลานะครับขึ้นนำไปก่อนนะครับจากลูมินิเก้ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ ก็เปอร์เซ็นต์การครองบอลก็อยู่ที่ฝั่งอัลฮิลานะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลย เอาละครับผมมาดูครึ่งหลังกันต่อนะครับเป็นทางด้านของอ่าอัลฮิลานะครับ เคลียร์ลูกเล่นก่อนลูกเล่นต่อนะครับผม จะซ้ายไปขวาครับ คูลิบารี่ครับไหลไปตรงกลางติดตอเชอร์มี่ครับตอเชอร์มี่แทงไปมือติดเวียร่าครับ โรเบโตคาร์ลอสเอาจ่ายเสียมาอย่างนี้เนมาเนมาวางกลางไปที่เอ็มบัปเป้ตวัดมาฮาแลนด์ฮาแลนด์พยายามจะจ่ายที่เมสซี่ครับลูกนี้และคืนไม่ดีด้วยครับเมสซี่ ลุงเมนิเก้ครับโอ้โหฉาไปหน่อยครับลุง แล้วจังหวะนี้หูต่างฝ่ายต่างเสียบอลครับ เป็นทางด้านของอาริลานะครับ ถึงได้บอลไปแทนไปที่เอ็มบัปเป้ครับโยกและจ่ายไปที่เกวินเดอบรอยลูกนี้ แล้วโยกโยกแล้วหาช่องเจอแล้วยิงติดบล็อกแล้วยังไงแล้วซ้ำอีกทีนึงติดฉลับเข้าประตูนะครับสองประตูจากลูเมนิเก้ครับโอ้โห นำห่างในทีนี้สองประตูต่อศูนย์เลยครับ เดดบูต้องพยายามเอาประตูให้ไวที่สุดครับแถมไว้ติดเนย์มาร์จูเนียร์ ไหลมาจากคริสโล เมสซี่ลูกนี้หุ่มโดน เขาเร็วในจังหวะนี้แทงไปที่เมสซี่ต่อเมสซี่ให้เนย์มาร์จูเนียร์เนย์มาร์พยายามจะให้ที่เมสซี่ครับลูกนี้ไม่ได้ครับ ยกขึ้นหน้ามา ติดครับ แล้วคืนมายังได้อยู่แล้วยังได้อยู่และแกะยังได้อยู่ครับอาริลา ฝากฝากแล้วแทงไปที่ลุงไม่ได้แกเอาลุงไม่ได้แกหลุดอีกแล้วแล้วตวัดมาเข้ากลางมาโอ้โห นิดเดียวครับ แต่แทงยาวมันเสียบอลครับเรดบู เอายังได้อยู่ครับอาริลาเอ็มบัปเป้ เอ็มบัปเป้ เดบรอยเสียบอลครับ เดี๋ยวนะของเรดบูนะครับจะโตมาเนย์มาร์จูเนียร์ เสียบอลให้กับคูลิบาลี เป็นทางด้านของอาริลาอ๋อเสียบอล โอ้โหต่างฝ่ายต่างเสียบอลเนี่ย พลาดยากเลยนะครับผม เควินเดบรอยถ่ายไปที่เอ็มบัปเป้ลูกนี้ยังได้อยู่ครับแล้ว แล้วเอ็มบัปเป้จ่ายคือไปที่เควินเดบรอยปามาเข้ากลางมาลูกนี้ได้มาโอ้โห หักข้อไปเยอะนิดหน่อยครับแม่ โอ้โห โอกาสทองเลยครับเนย์มาร์ จะมีการเปลี่ยนตัวหรือไม่ครับทางฝั่งของเรดบูลนะครับ นั่นต้องมีการเปลี่ยนตัวนะครับ ไม่ไหวครับโกเบลเปิดยาวมา โอนมงสกัดไว้ก่อนนะครับไปที่เวลา ฝาวครับได้ฝาวครับอาทิลา จาง โดนกระแทกมาลูกนี้ก็ได้ฟาวครับ เอาครับฟรีคิกเล่นสั้นมาที่ เนมาร์จูเนียร์ไหลไปที่เจ้าเกนเซโร่นะครับเปิดเสาสองมาลูกเดียวหูยเกือบถึงครับแล้วฮากิมี่ตามมา เก็บบอลได้ครับแล้วจ่ายมาไม่ดีเหมือนกันนะทางฝั่งของเรดบูล กลับมาเก็บบอลได้ครับทอชมี่ กิวิเดบรอย เดบรอยไหลไปที่เนมาร์จูเนียเนมาร์จูเนีย ดุนเกวิเอ่อขอไปครับฝั่งของโรเบโตคาร์ลอสครับ ทำจริงมาสั้นๆไปติดแล้วเอบาเป้ลูกนี้ ชนกับฮากิมี่ ไม่ผ่านครับ เนมาร์จูเนียไหลมาลูกนี้ติดเอเนเดส เอเนเดสจ่ายไปที่คีเลียนเอบาเป้เอบาเป้ผมจะแหวะ อ่ะยังได้อยู่ครับเอบาเป้เอบาเป้ลากไปตรงกลางลากไปไหลไปที่เกวินเดบรอยเปิดมาลูกนี้มงสกัดไว้ก่อนครับเอาละครับทดเวลาสองนาทีแต่นี้ แต่นี้เลยไปหนึ่งนาทีแล้วครับเก้าสิบสามนาทีแล้วครับโอกาสสุดท้ายทางด้านของ เรดบูลครับตีไข่แตกไม่ได้ครับลูกนี้โดนดีดาสกัดแล้วเปิดยาวมาแล้วก็เอาเป็นว่าจบเกมนะครับด้วยทางฝั่งของอาลีฮิลานะครับ เอาชนะในเกมนี้ได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับทำให้ ได้ยกระดับขึ้นดิวิชั่นสี่เป็นที่เรียบร้อยนะครับอย่างไม่ต้องสงสัยนะครับ
สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาตัวท่านผู้ชมไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปหน้าผมจะมาสอนอะไรนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผมได้เจอกัน